อะไรนะลูก
พี่เอาอันนี้มามันน้อยติดแล้วต้นไม้ติดแล้วค่ะ
หมาน้อยตื่นแล้วเหรอ วันนี้น้องของขวัญจะมาชมหมาน้อยครับเพิ่งออกลูก
ต้น ตื่น
จะทำมันแรงนะลูก มันเพิ่งออกลูกจะจับมันแรงดูครับ
แล้วตรงนั้นอ่ะ
ดูหมาน้อยน่ารัก
ตรงนั้นค่ะ
หอม
นี่ไง
ปล่อยมันลูกปล่อยมัน
ทำไม
น้องของขวัญจะมาป้อนนมหมาน้อย
ผู้ชาย
ปล่อยมันลูก
นะ
ไม่เอาไม่เอาปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
น้อยร้องไห้
เออมันจะร้องไห้ลูกปล่อยมันปล่อยมัน
อย่ามันน้อง เขา
หมาน้อยเพิ่งออกลูกนะครับ น้องของขวัญอยากป้อนนมปล่อยให้มันกินนมแม่มันก่อนลูก
ครับเป็นครับเป็น
ร้องเพลงอะไรอ่ะชมพู่
แล้วเพลงโกโก้ล่า
ร้องยังไงร้องให้ป๊าป๊าดูดิ
มาแล้วค่ะชุดโกโก้ล่าให้หนูหักเลย นี่
ทำอะไรกันเด็กๆ
น่ารักแล้วใช่ไหมเล่นกีตาร์ ตา
สติกเกอร์
เต้เป็นนี้
โอ้สติกเกอร์แบบนี้เหรอ โอ้ชมพู่ก็เล่นสติกเกอร์
นี่มา50 บาท
50 บาท
นี่ฉีดเลย
20 โอ้
ซื้อมาเลย ซื้อมาไม่แบ่งน้อง
น้องของขวัญมาเล่นกับหมาเนาะ